วันนี้ก็ เริ่มเข้าสัปดาห์ที่หกนะครับ ที่เรานำกุ้งมา ลองเลี้ยงในบ่อเลี้ยงของเรานะครับ ในบ่อที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกุ้งที่เพิ่งลอกคราบไปนะครับ นะครับ เขาก็จะมา พัก อาศัยนะครับ หลบจากกุ้งตัวอื่นนะครับ มาอยู่บนแพขวดลอยน้ำของเรานะครับ ตัวนี้ก็ตัวโตทีเดียวเลยนะครับ อันนี้จะเป็นของบ่อที่สองนะครับ นะครับ ก็จะมีกุ้งขึ้นมาลอกคราบนะครับ ตัวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตัวใหญ่ครับ แล้วก็เขาก็มาอาศัย เกาะอยู่บน แพขวดลอยน้ำนะครับ มาเกาะพักเอาแรงอยู่บนนี้นะครับ แล้วก็ยังมีกุ้งมา อาศัยเกาะอาศัยหลบ อยู่ในแพขวดนี้ อีกสองตัวทางด้านขวามือนะครับ อยู่ข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ในขวดตัวหนึ่งนะครับ ใน บ่อที่สี่นะครับ ก็จะเจอกุ้งมาลอกคราบนะครับ แล้วก็ เข้ามาหลบอาศัยอยู่ ในแพขวดลอยน้ำของเรานะครับ เป็นตัวใหญ่ที่อยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งลอกคราบไปนะครับ แล้วก็มาหลบ อาศัยอยู่ใน ในขวดนี้นะครับ ครับ กุ้งในบ่อที่หนึ่งนะครับ ก็เพิ่งให้อาหารไป เมื่อเช้านะครับ แล้วตอนนี้กุ้งเขาก็ เริ่มขึ้นมากินอาหารกันนะครับ ก็มีตัวใหญ่ ตัวเล็กก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ๆเลยก็เยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็มาหลบอยู่ในแพขวดลอยน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของบ่อที่สองนะครับ กุ้งก็ขึ้นมากินอาหารกันอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเตรียมลอกคราบนะครับตัวนี้ อ๋อ ก็จะเห็นมีกุ้งครับมาลอกคราบทิ้งเอาไว้อยู่ในแพขวดลอยน้ำนะครับ นี่ครับ ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ ที่ลอกคราบทิ้งเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของบ่อที่สามนะครับ ครับตัวใหญ่ก็กินอาหารอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ ก็ตัวเล็กๆนะครับ ก็จะลอย ขึ้นมาเกาะอยู่ ตามที่เกาะที่พักต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของบ่อที่สี่นะครับ มีตัวที่กำลังมากินอาหารอยู่ ในตะกร้า ที่เราวางเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมากินอาหาร ที่เราโรยเอาไว้ข้างบนนะครับ